เฮ้ย กระโดดมาผิดจังหวะว่ะ เอาละครับผมสวัสดีทุกท่านเลยนะผมตอนนี้เราอยู่ในเกม Point Blank นะครับ อยู่กับผมคนเดิมนะครับ DUSIT GAMER นะครับผมก็ในช่วงที่ผ่านมาเนาะวันที่เท่าไหร่วะ2วันที่แล้วนะครับผม <laughs> 2วันที่แล้วก็ประมาณวันที่22 22 21นะครับผมประมาณ22นั่นแหละ ผมได้ลงคลิป short ไปนะครับเป็น PB เนาะเป็นคลิป short การเล่นลูกซองเนาะก็เป็นคลิปที่ผม มันจริงๆมันเป็นคลิปยาวแล้วผมไปตัดมาเอามาลงแบบคลิปสั้นอะไรเงี้ยเป็น YouTube Short เนาะเป็น short ในการเล่นลูกซองผมแล้วก็ซึ่งเป็นการเป็นตัวเล่นของเพื่อนผมวันนั้นผมเอา ID เพื่อนผมไปเล่นแล้วซึ่งไอ ID เพื่อนผมอะมันมี เบเล่สับเร็วกับไอเทมสับเร็วเนาะแล้วก็มี buff clan อีกมันเลยทำให้สับเร็วขึ้นสับเร็วมากๆอันเนี้ยคือไม่ต้องใช้มาโครเลยนะครับผมก็ YouTube Short ของผม short นั้นน่ะชื่อว่า PB บุกยันบ้านยิงให้ยับนะครับผมก็ลงไปก็มีคนมาเม้นว่าเฮ้ยสับยังไงครับ ผมก็ไปตอบเม้นนะเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปไปดูเนาะผมก็ไปตอบเม้นว่าสับ31ครับผม ก็มีคนมาเม้นผมต่อนะว่า มาโคแต่โมเอาครับ มาโคแต่โมเอาครับผมนี่แบบเฮ้ย กูไม่ได้มาโค <laughs> มาโคตรงไหนวะ <laughs> ผมก็เลยแบบเม้นไปนะว่าเฮ้ยบ้าเปล่าดูเป็นไหมเนี่ยมาโคตรงไหนสับช้าขนาดนี้สับหลุดขนาดนี้คือแบบเนาะ ผมก็ชี้แจงว่าเฮ้ย นี่กูสับหลุดขนาดนี้กูสับช้ากว่าขนาดนี้ถ้าเทียบกับคนอื่นเนี่ย มึงยังหาว่ากูมาโคอีกเหรออะไรเงี้ย ผมก็ตอบเขาไปว่าเฮ้ยผมไม่ได้มาโคนะ เดี๋ยววันเนี้ยผมจะมาเล่นลูกซองให้ท่านผู้ชมได้ดูว่าเฮ้ยผมไม่ได้มาโคจริงๆ ผมสับสดผมสับ31นะครับแต่ว่าถ้าเป็นเรื่องของถ่ายวิดีโอให้ดูเนี่ย ผมไม่มีกล้อง ไม่ได้มีกล้องแบบถ่ายให้ดูนะ แต่ที่มีก็จะเป็นแค่โทรศัพท์เฉยๆเอาเป็นว่าดูวิธีการเล่นของผมดีกว่าว่า มันจะมาโคไหม ผมขอโชว์ให้ดูแค่นี้ก่อนเนาะเดี๋ยวถ้าลงไปแล้วมันไม่มีใครเชื่อหรือว่ามันยังไม่เชื่อยังแย้งกันอยู่ว่าเฮ้ยมึงมาโค วันนั้นผมค่อยอัดกล้องแล้วกันก็อาจจะต้องเป็นเอามือถือถ่ายขณะที่เล่นเนาะแล้วก็อัดคลิปไปด้วยแล้วค่อยเอามาประกอบให้ท่านผู้ชมได้เห็นกันนะเนาะเดี๋ยววันนี้ผมเล่นลูกซองให้ดูครับว่าผมไม่ได้มาโคนะ ส่วนปืนที่เล่นก็เป็น M187 SL นะครับก็คือซองขาวเนาะ ซองขาว ตัวที่เล่นก็เป็นซองขาวเนาะเป็นซองในตำนาน <laughs> ซองขาวในตำนานนะครับผมก็เดี๋ยวเล่นให้ดูครับผมเนาะ ก็ส่วนเรื่องของฉายานะ ฉายานี่เดี๋ยวต้องเปลี่ยนกันนิดนึง เดี๋ยวนะมีรางวัลอะไรแจกบ้าง รางวัลคริสต์มาสแป๊บนึงนะขอแวบดูแป๊บนึง อ่ะฉายาเนี่ยแน่นอนว่าต้องใส่เป็นฉายาสไนครับผม เพิ่มความเสียหายระยะไกลแล้วก็ เพิ่มความแม่นยำบวก3หน่วยนะครับ เพิ่มความแม่นยำ3หน่วย ความเสียหายระยะไกล ความเสียหายระยะไกลบวก เอ้ยทุยความเสียหายระยะไกลบวก4ถูกต้อง แล้วก็เพิ่มอัตราความแม่นยำอีก3หน่วยสูญเสียความเร็วในการเคลื่อนที่อีก3หน่วยนะครับผมก็ฉายามจะใส่ประมาณนี้นะครับผมส่วนไอเทมหัวกระสุนผมไม่ได้ใส่นะครับไม่มีนะ จะให้ดูนะครับไม่มี ที่มีแค่นี้จริงๆที่ใช้ในไอเทมที่ใช้มีแค่นี้ นะครับ ผมไม่มีนะไอเทมหัวกระสุนผมไม่ได้ใส่จริงๆจริงๆมีแต่ไม่ใส่มีไหนวะเนี่ยหัวกระสุนเพิ่ม damage 10ความแม่นยำ10มีแต่ผมไม่ใส่ ผมเอาไว้เปิดเล่นทีเดียวอะส่วน หน้ากากที่บวกความแม่นยำไม่ได้ใส่ผมใส่เป็นตัวละครวิกแทนนะครับผมนี่ใส่เป็นตัวละครวิกแทนเพราะฉะนั้นจะไม่ได้ใส่หน้ากากเนาะ แล้วก็อีกอย่างนึงที่มีก็คือเป็น buff แคนเนาะ buff แคน มีนี่มี buff แคนครับผม เวลาเปลี่ยนอาวุธลบ 10% ก็หมายความว่าสับเร็วขึ้นอีก 10% นะครับผมเนาะ ส่วน เบเล่ถามว่ามีไหมมีมั้ง <laughs> กูใช้คำว่ามั้งด้วยนะ <laughs> คือผมไม่รู้อะว่ามีหรือเปล่าวะ มีเป็นเบเล่แดงนะครับผมเป็นเบเล่แดง กับเบเล่ฟ้าครับมีอยู่2เบเล่ มีอย่างละ1วันนะ เบเล่ไอหัวกะโหลกนี่ก็มีกี่วันมี5วัน เบเล่นี่ก็มีนะโอเคครับผมหลักๆก็จะ ประมาณนี้ครับผมที่ผมมีนะก็จะประมาณนี้ โอเคครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดเข้าไปในเกมแล้วกันเนาะเดี๋ยวผมเล่นให้ดูนะ โอเคครับตอนนี้เราเข้าเกมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเราอยู่กัน ด่านหอสมุดโหมดลูกซองนะครับผม ก็เดี๋ยวยิงให้ดูเลยนะครับ อันนี้สับ 3-1 นะ นี่ผมสับ 3-1 นะครับ อย่างที่เห็นนะ ยิงธรรมดายังหลุดเลย แล้วถ้าเกิด โยกแล้วยิงอะ โยกแล้วยิงก็ จะประมาณนี้ครับ จะประมาณนี้ แค่เนี้ยไม่ได้มาโครนะอันนี้นี่คือสับธรรมดาเลยสับ 3-1 ไม่ได้มาโคร ก็ท่านผู้ชมก็ดูสิว่าผม เล่นแบบ กากขนาดไหน โอ้ยไม่ทันว่ะ แต่ที่ยิงได้ยิงไม่ตาย เฮ้ย กระโดดมาผิดจังหวะว่ะผมกล่าวว่าผมจะมายิงไอ้ตรงข้างหน้าพอดีเมื่อกี้นะกล่าวว่าจะกระโดดเข้าไปยิงข้างหน้า ตอนนี้ไอ้ฝั่งนู้นกระดันมาพอดี <laughs> ยิงหลอยเข้าอันนี้หลอยเข้าหลอยเข้าให้เพื่อนรับหน้าไปก่อน โอ้โหยิงไม่โดนโอ้โห เนี่ย คือเนี่ยคือสิ่งที่ผมกำลังจะโชว์ให้ท่านผู้ชมเห็นว่าเนี่ย ผมไม่ได้มาโคจริงๆ ดูผมเล่นซองสิ โอ้โหยังกูไม่ได้แดกเลย เนี่ยคือผมสับสนจริงๆผมไม่ได้มาโค โอ้ทีผมโดนยับเลยว่ะ ผมไม่ได้มาโคนะนี่สับสน ถ้ามอง โอ้โห โอ้โห พอดีเลยว่ะตายพอดีว่ะโดนพอดีเลย สองนี่10นัดเฮ้ย10โอ้โห นะอันนี้ถ้าผู้ชมดูผมอยู่เนี่ยก็น่าจะรู้แล้วล่ะว่าผม สับสนนะผมไม่ได้มาโค คือเล่นไก่ขนาดนี้ <laughs> เล่นไก่ขนาดนี้นี่ กินระยะไกลนี่เอาเรื่องว่ะไม่มีหัวกระสุนนี่เอาเรื่อง โอ้ ดูเอาละกัน เพราะผมไม่ได้ โอ้โหมึงก็ไม่ตายกูเลยเห็นไหมเห็นไหมผมเล่นลูกซองกากมากเห็นไหม กูยิงไม่โดนที่ดูอยู่อาจจะบอกเฮ้ยมึงแอปเปล่าวะอะไรอย่างเงี้ยกู ไม่ได้แอปเพื่อนอันนี้กูเล่นจริงๆ <laughs> กูไม่ได้แอป กูเล่นจริงๆ เรียบร้อยกูเหี้ยหวานเจี๊ยบเลยสัสไม่ได้แอปนะอันนี้ผมไม่ได้แอปอันนี้คือเล่นลูกซองจริงๆคือ ผมก็พยายามที่จะไอ้เหี้ยแตกกูบอกเลยนะว่าผมไม่ใช่สายลูกซองอะ ผมไม่ใช่สายลูกซองนะ แต่ถ้าถามผมว่าลูกโอ้โหดูมันยิงกันสิ <laughs> กูไม่กล้ายิงเลยอะเพื่อน แต่ถ้าถามว่าลูกซองใส่ฉายาอะไรดีก็อย่างที่ผมใส่ให้ดูนั่นแหละก็คือ อาจจะใส่เป็นความแม่นยำอะไรอย่างเงี้ยเพิ่มอัตราความแม่นยำ ถ้ายืนยิงอ่ะคือผมสับได้ผมจะไม่หลุดแต่ถ้าเดินยิงก็มีหลุดบ้าง โอ้โหอย่าหัวแตกเลย เอ้ย อันนี้ฟลุกอันนี้ฟลุกฟุกหัว เอาเรื่องว่ะโอ้โหอย่าแตก โอ้โหขนาดกูยืนยิงนะเนี่ยกูยังยิงไม่โดน <laughs> มันใจยับ โอ้โห ถ้าถามผมนะว่าทำไมพี่ไม่เล่นซองก็เนี่ย ก็เล่นแล้วมันก็เป็นอย่างนี้ก็กูถึงไม่เล่นไงเพื่อน <laughs> ก็เล่นซองแล้วมันสู้ใครไม่ได้เลยไม่อยากเล่น อุ้ย เบเล่เด้งโอ้โห เฮ้ยมึงละไว้ให้มันอยู่ในฐานของลูกซองได้ไหมนี่มึงยิงจนกลายเป็นปืนกลไปแล้วในตอนนี้ ไอ้เหี้ย เฮ้ย เหี้ยแตกกู
Helmet protection. Blue team win.
ก็ประมาณเนี้ยครับ ก็เนี่ยนะเล่นให้ดูแล้วนะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย